สวัสดีครับคุณผู้ชมอยู่กับกระผมจุดจีเกมและเกม Dead Trigger ภาคสองมาดูอาวุธใหม่ โอ้ย ชื่อกิฟเก๋ยูเรกาเมทัลสตอม อานอนไก่สู้ๆดูที่เป็นยังไง พายุโลหะว่างั้น โอ้โห มาเป็นฝูง ไม่ค่อยแรงนะ แต่ว่ากิฟเก๋เดดูปืนเนี่ย อืม ต้องใช้ตัวช่วยคุณผู้ชม <laughs> ปืนสวยดีจังเลย โอ้ยโดนตบ โดนตบ โดนตี โดนทุบ โดนถึง ไม่ได้ซะแล้ว เวลาเยอะ ปืนสวยจังเลยเนี่ย พายุโลหะ โอ้โห เห็นหมูแล้วคุณผู้ชม ไปเดือน โอ้โห ดังฟุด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 เลยเวลายิงเนี่ย โอ้โห เก็บตังก่อน เป็นยังไง โอ้โห หัวหลุดเหมือนกันนะเนี่ย ไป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 เอาตังค์เดี๋ยวหมดก่อน หมดแล้ว หมดเวลา โอ้ย เวลาน้อย ตัวพ่นพิษมาเลย โอ้โห ลูกน้องเล่นซะ เหลืออีกห้าสิบสี่วิห้าสิบสอง <laughs> ขนาดไส้ยิงเล่นดีกว่า ใช่หมูป่ะ ไม่ใช่ โอ้โห พิงกำแพงเลย พิงฝาผนังตายเลย เพียบเลยลูกน้องเรา นี่มึงโผล่มา โผล่มา โผล่มา เดี๋ยวลอง อิทัคค่า แบบเลเวลสิบเอ็ด อาวุธที่เขาส่งมาให้เรา เออส่งมาให้เราทดลองใช้นี่จะเป็น เลเวลสิบเอ็ดหมดนะครับ อ่าเหลือสิบสี่วิสิบสามมา มาขอลอง โอ้โห เดี๋ยวจะหาว่าลำเอียง อีดาบเลย อีดาบเลย ขอสักเฉาะ นี่เนี่ย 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 หมดเวลาครับ โอ้โห ยังไงก็ฝากกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจช่องจุดจีเกมด้วยนะครับ เดี๋ยวรับรองเนี่ยเขาจะส่งอาวุธใหม่ๆ แปลกๆ มันๆนะฮามาให้เรา ได้เล่นโชว์คุณผู้ชม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ